โครงการส่งเสริมการบริโภคและเลือกใช้วัตถุดิบสินค้า Q หรือ Q Market จังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ มกอช ได้สนับสนุนงบประมาณสำหรับดำเนินโครงการส่งเสริมและใช้วัตถุดิบสินค้า Q หรือ Q Market ระดับจังหวัดให้กับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี เพื่อนำไปใช้ดำเนินกิจกรรม ตรวจประเมินและให้การรับรองแผง ร้านค้าในตลาดสด ซุปเปอร์มาร์เก็ต และแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรและอาหารอื่นๆ ที่จำหน่ายสินค้าเกษตรและอาหาร ได้รับการรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายใต้สัญลักษณ์ Q ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งนี้เป็นการดำเนินการเพื่อประชาสัมพันธ์ และรณรงค์ให้ผู้บริโภคได้รู้จักสินค้า Q และหาซื้อสินค้า Q ได้อย่างสะดวก ส่งผลให้สินค้า Q เป็นที่รู้จักและเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้น และยังเป็นการส่งเสริมแหล่งผลิตสินค้า Q ในพื้นที่ให้มีศักยภาพในการเข้าสู่ช่องทางจำหน่ายต่างๆสำหรับจังหวัดอุดรธานี โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ได้ดำเนินงานโครงการดังกล่าวนี้มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาจนถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะเป็นการบูรณาการกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทั้งในและนอกสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งนี้สรุปผลการดำเนินงานโครงการประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะแบ่งกลุ่มเป้าหมายการดำเนินงานออกเป็นสามกลุ่มประกอบด้วย กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มตรวจติดตาม คือการตรวจติดตามรายเก่าที่ได้รับการรับรองและป้ายยังไม่หมดอายุจำนวน สามสิบห้า ราย ประกอบด้วย หนึ่ง นางวงเดือน สินธุวาปี ตลาดสดเทศบาลหนึ่ง สอง นางออนอุมาแสงอนันต์ ตลาดเกษตรกรอุดรธานี สาม นางอรทัยเหมือนศรี ตลาดเกษตรกรอุดรธานี สี่ นางสาวสถาพรแสนฮวม ตลาดเกษตรกรอุดรธานี ห้า นางนันทนัน นันตาบุตร ตลาดเกษตรกรอุดรธานี หก นางทองสุข เสนาอุดร ตลาดเกษตรกรอุดรธานี เจ็ด กลุ่มปลูกผักปลอดสาร จากตำบลนาดี ตลาดเกษตรกรอุดรธานี แปด นางสงกรานต์ ทิพย์กัน ตลาดเกษตรกรอุดรธานี เก้า นายถนอม วันศรี ตลาดเกษตรกรอุดรธานี สิบ ไร่สวนเงินเวียนมา ตลาดเกษตรกรอุดรธานี สิบเอ็ด กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโนนเชียงคำ ตลาดเกษตรกรอุดรธานี สิบสอง นางสุภาพรกาบชัย ตลาดเกษตรกรอุดรธานี ซึ่งได้ลาออกจากโครงการไปแล้ว สิบสาม นางสาวอารยาศรีจรนัย ตลาดเกษตรกรอุดรธานี สิบสี่ สนองคุณการเกษตร ตลาดเกษตรกรอุดรธานี สิบห้า นางสุภัทราพูดเพาะ ตลาดเกษตรกรอุดรธานี สิบหก บริษัทฟาร์มสเตชั่นจำกัด สิบเจ็ด บริษัท ซี พี เอฟ Trading จำกัด สิบแปด นางสายรุ้ง โคตมี ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ สิบเก้า นางมันธนาทองโคกศรี ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ ยี่สิบ นางพิสมัย ลาสม ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ ยี่สิบเอ็ด นายภูวเดช ดอนเต้า ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ ยี่สิบสอง นางนวรัตน์ภูกิ่งเงิน ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ ซึ่งล้มป่วยดำเนินธุรกิจไม่ได้ ยี่สิบสาม นางประยงดอนเต้า ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ ยี่สิบสี่ นายอเนกอัครนันท์ ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ ยี่สิบห้า นายอุดมโชค แสนแก้ว ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ ยี่สิบหก นางสาวเมธีราอินสา ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ ยี่สิบเจ็ด นายสงวนเวียงนนท์ ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ ยี่สิบแปด นายนิพนธ์ อัมพาส ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ ยี่สิบเก้า นางทิพาพร คำแดง ตลาดเทศบาลหนึ่ง อำเภอหนองหาน สามสิบ นางกนกวรรณ รวยวาสนา ตลาดเทศบาลหนึ่ง อำเภอหนองหาน สามสิบเอ็ด นายสมเกียรติ ศรีสุนาครัว ตลาดเทศบาลตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน สามสิบสอง นางกมลวรรณ แซ่หลี ตลาดเทศบาลหนึ่ง อำเภอเมืองอุดรธานี สามสิบสาม นางสาวน้ำค้างการวิบูลย์ ตลาดจริงใจ สามสิบสี่ นายกฤษดา แก้วส่อน ตลาดเกษตรกรอุดรธานี และ สามสิบห้า นางสาวพลับพลา เจริญโภคทรัพย์ ร้านหมอหมูสดสาขาสามพร้าว อำเภอเมืองอุดรธานี กลุ่มที่สอง กลุ่มตรวจต่ออายุ คือการตรวจประเมินเพื่อต่ออายุป้ายรับรองให้แก่รายเก่า ที่ป้ายรับรองหมดอายุแล้ว จำนวน สี่ ร้าน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ร้านหมูนัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาขาเทศบาล สอง สอง ร้านหมูนัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาขาหนองบัว สาม ร้านหมูนัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาขาสามพร้าว และ สี่ เอส เอฟ Food สาขาหนองขอนกว้าง ซึ่งได้เลิกดำเนินกิจการไปแล้ว และกลุ่มที่สาม กลุ่มตรวจรับรองรายใหม่ คือการตรวจประเมินรายใหม่ที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการ ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดเป้าหมายไว้ที่หนึ่งราย ปัจจุบันได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานี และอำเภอใกล้เคียง มีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการมากกว่า ห้า ราย ประกอบไปด้วย
หนึ่ง นายเอกพล พนมภูมิ ตลาดเกษตรกรอุดรธานี
สอง นางพันนี พนมภูมิ ตลาดเกษตรกรอุดรธานี
สาม นางคำดี อัปปการัตน์ อำเภอสร้างคอม
สี่ นางสาวทิติมาหอมกระจาย ซี พี อำเภอทุ่งฝน และ ห้า นางจิราพร อัมพรัตน์ อำเภอไชยวาน สรุปรายละเอียดผลการดำเนินงานโครงการ ส่งเสริมการบริโภคและใช้วัตถุดิบสินค้า Q หรือ Q Market จังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การตรวจติดตามรายเก่า จำนวน สามสิบห้า ราย ออกติดตามแล้วเสร็จทั้งสิ้น สามสิบห้า ราย สรุปได้ว่ามีการดำเนินธุรกิจปกติ สามสิบสอง ราย ส่วนอีก สาม รายคือ นางสุภาพรกาบชัย ตลาดเกษตรกรอุดรธานี ลาออกจากโครงการ สอง นางนวรัตน์ภูกิ่งเงิน ตลาดเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำ ซึ่งล้มป่วยดำเนินธุรกิจไม่ได้ และ สาม นางสาวอารยาศรีจรนัย ตลาดเกษตรกรอุดรธานี ซึ่งก็ได้ลาออกจากโครงการไปแล้ว สอง การตรวจต่ออายุดำเนินการได้ตามเป้าหมายจำนวน สี่ ราย โดยมีการขอต่ออายุทั้งสิ้น สาม ราย ส่วนอีกหนึ่งรายคือ เอส เอฟ Food สาขาหนองขอนกว้าง ได้เลิกดำเนินธุรกิจ ด้วยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณฑ์ สาม การตรวจรับรองรายใหม่ ดำเนินการได้เกินเป้าหมายที่โครงการกำหนดไว้ โดยมีผู้สมัครรายใหม่ ทั้งสิ้นจำนวน ห้า ราย ซึ่งรายละเอียดได้กล่าวมาแล้วในข้างต้นนั้น และ สี่ รายเก่าที่มีการตรวจติดตามขอรับรองเพิ่มเติมจำนวนหนึ่งรายคือ บริษัทฟาร์มสเตชั่นจำกัด โดยขอรับรองเพิ่มเติมจาก สินค้าที่ได้รับการรับรอง
จำนวน เจ็ดสิบสี่ รายการ เป็น เจ็ดสิบเจ็ด รายการ
โดยขอเพิ่มเติมรายการ ประกอบไปด้วย หนึ่ง มะนาว สอง ผักกาดหอม และ สาม ไฮโดรโปรนิกผักสลัด รักชีวิตคิดถึงคิว ขอให้ท่านเลือกซื้อวัตถุดิบปลอดภัย จากร้านขายสินค้าวัตถุดิบปลอดภัยจังหวัดอุดรธานี ที่กล่าวมานี้ ด้วยความปรารถนาดี จากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์